มันเป็น มันว่าเราไวทอง <laughs> เฮียเจมส์
อะไรขึ้นยัง
ขึ้นแล้วค่ะ ตายตายแล้วเสียงเข้า
มืดเหมือนจะมืดเลย
โอเค
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ กดไปทุกเพจนั่นแหละ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์
สวัสดีคนดู สวัสดี
โอเคค่ะ
โอ้คนดูเข้ามา
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับ NK มหาชัยนะคะวันนี้เราไลฟ์กันอยู่ที่สาขา1นะจ๊ะ
ค่ะกุ้ง NK ค่ะ
BNK ค่ะ
อุ่ม NK ค่ะ
JMNK ครับ
วันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดมานำเสนอก็คือโปรโมชั่นขับฟรีครึ่งปีนะคะแล้วก็
ขับฟรี ส่วนลดค่ะแล้วก็แถม
แถมมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
นะคะใครชอบรูปแบบโปรไหนนะคะสามารถเลือกได้เลยนะคะชอบแบบไหนเลือกได้เลย นะหรืออยากมีโปรโมชั่นแบบไหนมาแนะนำให้พวกเราจัดโปรนั้นๆนะคะก็สามารถแนะนำพวกเราได้นะคะยินดีจะจัดโปรตามใจลูกค้านะคะก็วันนี้เรามีรถตระกูล Mazda นะคะมานำเสนอของคุณลูกค้าลูกเพจทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์วนไปนะคะ
ขอบคุณลูกค้า มาด้านะคะ ขออนุญาตเซลล์กดไลค์กดแชร์ก่อน
มีทั้ง Mazda 2 และ Mazda 3 นะคะเป็นรถเก๋งทั้ง4ประตูและ5ประตูด้วยกันมานำเสนอคุณลูกเพจลูกค้าทุกๆท่านนะคะโควิดอย่างนี้อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะ
ใส่แมสนะคะทุกครั้งออกนอกบ้านหรือจะอยู่ในบ้านก็ใส่ได้
เว้นระยะห่างด้วยนะคะนะก็ดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะคะ เดี๋ยว มาชมคันแรกกันไปเลยดีกว่า
กับมาด้า 2
นะคะ กับ Mazda 2 สีแดงนะคะใครเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กันไปนะคะ นะ ตัวนี้นะคะ เป็น Mazda 2 นะปี 2018 ตัวนี้เป็นสีแดงนะคะเหมือนสีแดงเลือดนกนะคะปี 2018 มาสภาพเดิมๆเลยนะคะกุญแจก็เป็นกุญแจอีโมนะคะเป็นปุ่มสตาร์ทนะเราพาชมรอบคันกันนะคะสีแดงอันนี้สีแดงเดิมเลยนะคะเป็นรถบ้านนะคะไปซื้อมาจากบ้านนะคะอันนี้ว้าวอนให้ลูกค้าขายเป็นอย่างยิ่งเพราะรถโคตรสวยเลยบอกเลยนะคะรถ ป้ายแดงมือเดียวไม่เคยผ่านการเก็บสีแม้แต่จุดเดียวเลยนะคะสภาพยังไม่ได้ความสะอาดยังไม่ได้ขัดสีเคลือบแก้วนะคะสภาพเดิมๆสภาพเดิมๆเลยนะคะ ซื้อมายังไงก็เดี๋ยวต้องทำความสะอาดอีกแต่ว่าเราให้ดูสภาพสดกันก่อนนะคะตอนที่เราซื้อมานะคะว่าเป็นอย่างนี้นะคะ ยังไม่ได้เก็บงาน นะสีแดงเดิมจากศูนย์เลยนะคะไม่ได้ผ่านการกลับสีมาแต่อย่างใดนะคะ ที่สำคัญได้ปี 2018 และได้เลขไมล์วิ่งโคตรน้อยเลยนะคะเดี๋ยวพาชมภายในกันนะคะ อ่ะ ภายในสวยมากนะคะเป็นเบาะผ้า นะคะเป็นเบาะผ้าเป็นลายตารางคาดแบบนี้นะคะเบาะผ้า ผสมนะเบาะสวยพร้อมมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยแบบครบครันเลยนะคะอย่างกับยานอวกาศเคยนั่งว่ายานอวกาศ ยังนะคะมีปุ่มปรับ คอนโซลคือมีปุ่มปรับ รับโทรศัพท์ที่พวงมาลัยแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะก็คือหมวดปรับ เสียงปรับอะไรต่างๆอยู่ตรงคอนโซลตรงข้างมือเราเองง่ายๆเพื่อสะดวกสบายหรือจะปรับตรงนี้ก็ได้นะคะ และจอหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว High Connect นะคะ ไมล์เลขไมล์สังเกตเลขไมล์ไมล์วิ่งไปเลขสวยมาก235นะคะ223,000กว่ากิโลเท่านั้นเอง
23,000เองอ่ะ
รถโคตรใหม่โคตรสวยโคตรว้าวเลยอ่ะกดปุ่มสตาร์ทตัวนี้ นิ่มมากว้าวมากนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ
มันไม่มีเห็นคอมเมนต์ลูกค้าไหมอ่ะ
มีลูกค้ามีอะไรถามเพิ่มเติมสอบถามได้
คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่องเบนซิน
นะเป็นเกียร์ออโต้
เครื่อง1,300
เครื่อง1,300เป็นเครื่องเบนซินนะคะเป็นตัว
ค่ะ
High Connect นะคะมี multifunction พร้อมหมดแบบนี้เลยนะคะภายในหรูหรามากนะคะด้านนู้นก็จะเป็นแอร์แบ็ก นะคะใครชอบแบบนี้เครื่องนิ่มๆแบบนี้และเป็นปุ่มสตาร์ท มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะกับรถ Mazda 2สีแดงเลือดนกแบบนี้นะคะรถโคตรสวยเลยนะคะรถบ้านนะคะ
ที่สำคัญเป็นรถประหยัดน้ำมันด้วย
รถประหยัดน้ำมันมากนะคะเครื่อง1,300นะคะ พาชมห้องเครื่องกันเลยห้องเครื่องก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดแต่อย่างใดนะคะรับซื้อมาจากบ้านคุณลูกค้านะคะสภาพนี้เลยแบบนี้เลย นะโคตรสดนะคะน็อตไม่มีขยับแม้แต่จุดเดียวไม่มีจริงๆนะคะแม้แต่จุดเดียว เข้ามาชมได้เข้ามาสัมผัสได้ลูกค้าบางท่านบอกว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ารถอ่ะ มันชนมาไหมมันขยับมาไหมในเมื่อเราดูไม่เป็นถ้าคุณลูกค้าดูไม่เป็นนะคะสามารถนำช่างที่เราไว้ใจที่คุณลูกค้าไว้ใจนะคะมาชมได้ด้วยตนเองเลยว่ารถเคยผ่านการเก็บงานอะไรมาบ้างแล้วหรือยังนะคะเพื่อให้เพิ่มความมั่นใจกับตัวลูกค้าเองนะคะเรากล้ารับประกันนะคะกับ NK มหาชัยไม่เคยผ่านการ ชนหนักมาอย่างแน่นอนถามว่าแล้วชนเบาล่ะ ไม่มีอย่างแน่นอนเลยนะคะคันนี้ไม่มีการชนแม้แต่จุดเดียว ไม่มีการเก็บสีแม้แต่จุดเดียวนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นขับฟรีครึ่งปีกันไปเลยยาวๆออกรถวันนี้อีก 6 เดือนจ่ายค่างวดนะคะ หรือจะเลือกรับเป็นแถมมอเตอร์ไซค์หรือจะรับเป็นส่วนลดก็ได้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกโปรโมชั่นได้นะคะ โปรโมชั่นตามใจฉันนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ 399,000 บาทนะคะผ่อนอยู่ใน 7,000 กว่าบาทเท่านั้น ราคาผ่อน 7,000 กว่าบาท สามารถทำเรื่องฟรีดาวน์ได้ด้วย และผ่อนอยู่ค่างวดอยู่ 72 เดือนเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าที่ตามหาอยู่ไม่ควรพลาดกับ Mazda 2 ตัวนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาชมคันถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ใครแนะนำอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ คันนี้จะเป็น Mazda 2 นะครับ เป็นเครื่อง
ภาษีก่อนภาษีไม่ตัด
1.3 ตัว High Connect ปี 2017 นะครับ เป็นรุ่นสีขาว สีขาวล้วนเลย มีแม็ก TE สีล้อนะครับ โดยรอบคันเนี่ยก็คือจะเป็นสภาพตามนี้นะครับ ไม่มีรอยขีดขูดหรือว่ามีรอยการชนอะไรทั้งนั้นครับผม จะเป็นตัว Sky City นะครับ เทคโนโลยีครับผม สภาพนี้สวยมากนะครับ แล้วก็ภายในนี่คือแบบว่า เครื่องนี่ครบครันมากทุกอย่างครับ ถ้าได้ไปนี่คือคุ้มราคาอยู่ที่ประมาณ 379 เองนะครับ ก็คือ 379,000 บาทนะครับผม ผ่อนอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 8,000 ครับ 7,000 กลางๆครับผม ตัวนี้ลูกค้าสามารถจัดในราคาที่ใกล้เคียงกับราคาขายได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรจัดได้หมดนะครับ
จะไลฟ์แล้วก็จะเก็บรถเลยก็กระไร
ต่อให้มีเครดิตเราก็อาจจะจัดยอดได้เกินด้วยซ้ำ ตัวนี้มาดูชมภายในได้เลยครับ นี่ดูสภาพเลยครับกริบทุกอย่างไม่มีการขึ้นสนิมไม่มีอะไรเลย
ไฟเปิดไว้อยู่ด้วยนะ
ครับ ข้างในตรงนี้ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นปุ่มกดนะครับ
ลูกค้ามา
ในการเปิดประตูนะครับ โอเคครับ ข้างใน ตัวข้างในก็จะมีเป็นหน้าจอนะครับ มีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างนะครับ นี่สตาร์ทก็เป็นปุ่มกดนะครับผม มีฟังก์ชันก็จะเป็นมี
ภายใน
พวกฟังเพลง แอร์มีลมร้อนด้วยมีลมเย็นด้วย มีฟังก์ชันตรงนี้เพื่อสะดวกในการใช้งานในการปรับเปลี่ยนหรือว่าเวลาขับไปลูกค้าก็มีมอนิเตอร์ตรงนี้ให้ดูนะครับ มาอยู่ที่ 90,000 เองนะครับ ราคารถนี่ก็คือไม่แพงครับ ปี 17 มี อะไร
ตัวนี้เป็นตัว High Connect นะคะ
ใช่ครับใครคน
จะมีจอตัว driving ตรงนี้นะคะ เพื่อจับระยะความเร็วของตัวกิโลนะคะ
ไม่ขึ้นปะ ต้องท่องถ่านลงมาครับ นี่
เป็นจอใสๆอยู่ด้านหน้าพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ สวยสวยกว่าตัวเมื่อกี้
ครับอันนี้คือถ้าเรานั่งด้านหน้าก็จะเห็นจอไมล์เลยครับแต่ว่านี่อันนี้ลูกค้าต้องมาลอง
มาตัว เนาะ
ตัวนี้มันเป็นตัว
ดูนะครับ
สวยกว่า
สี่ประต
ใชู่
ใช่แต่ว่า
ดูด้านหลังครับ
ตามใจลูกค้าเนอะแล้วแต่ลูกค้าจะชอบ
แล้วแต่ลูกค้า
แต่ส่วนมากลูกค้าชอบตัวนี้มากเลยนะก็คือจบกันวัยรุ่นก็ชอบเพราะว่าเขาเน้นไปแต่งด้วยอะไรด้วยไงแต่ส่วนมากก็คือยังไงก็จบอยู่แล้วตัวนี้
แบบไหน สี่ประตู ตัวนี้ก็สวย
ครับผม สวยเนี่ยกริบทุกอย่างเลยครับเนี่ยเงาวาวไม่มีการชนอะไรมาไม่มีการเปลี่ยนเลยทุกอย่างครับผมแอร์ก็เย็นมีลมร้อนด้วยเวลาที่อากาศหนาวเราก็ปรับเป็นลมร้อนได้นะครับตัวนี้
แอร์แบ็คคู่
ครบเครื่องเลย ซื้อไปนี่คือคุ้มเลยครับผ่อนทีเดียว
ตัวนั้นเลยลืมเปิดท้าย
อย่าดูมาดูฝา มาดูในเครื่องกันนะครับ นี่ครับ Sky City Technology นะครับ สภาพนี่คือโอเคมากเลยนะครับข้างในไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นครับไม่มีการชนไม่มีรอยบุบไม่มี พวกสนิมไม่มีคราบอะไรเลย
ให้ไปพร้อมแม็กซิ่งแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับเราแถมให้เลยครับไม่ต้องกลัว
อ๋อ
ถ้าอยากได้ซิ่งซิ่งนี่เราแต่งซิ่งให้เลยครับผม
ไปพร้อมแม็กซิ่งนะไม่มีเอาแม็กซิ่งออกนะคะ
ไม่ออกครับไม่ออกแน่นอน 100%
ตัวนี้เป็นรถมาด้า2เนาะ
ใช่
ตัวนี้จะเป็น4 ประตู
มาด้า 2 ครับเครื่องจุด 3
อ๋อ เครื่อง1,300เหมือนกันนะคะ
กำลังแรงๆเลยผมขับมานี่แรงมากเลยนะมีการปรับมีเกียร์ข้างในด้วยนะครับมีการปรับสามารถเร่งเกียร์ของเราได้นะครับเป็นออโต้ด้วย
อ๋อเป็นตัว Skyactiv ตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองนะ
ใช่ โอเคครับมาดูอีกตัวนึงได้เลยครับผมอันตัวนี้เป็นสีเทา
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลนะ
ตัวนี้เป็นสีน้ำตาล
เดี๋ยวให้เซลล์อุ่มเขาแนะนำนะครับ
เซลล์อุ่มนะคะมาจากสาขา2 นะ
ค่ะคันนี้นะคะ ใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวบอกก่อนนะคะ วันนี้นะคะเรามา liveสดนะคะรถ Mazda 2นะ Skyactiv นะคะ ใครที่กำลังมองหารถตระกูลมาด้าอยู่นะคะ เป็นรถแรงแต่งซิ่งที่วัยรุ่นชอบกันนะคะรถดีประหยัดน้ำมันนะคะ เข้ามาดูได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะรบกวนลูกค้านะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปนะคะ คันนี้เป็น Mazda 2นะคะ สีน้ำตาลนะคะ ภายในนะคะ เดี๋ยวมาดูกันรอบคันก่อนเนาะคันนี้เป็นรถเดิมๆนะคะ วนดูเลยค่ะ คันนี้นะคะรถคันนี้จะผ่อนอยู่ราคาผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะคันนี้ ภายในสวยนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ สภาพ เดิมๆเลยค่ะคันนี้ ถ้าใครนะคะกำลังมองหารถประหยัดน้ำมันนะคะคันนี้เป็นเครื่อง 1,300นะคะ High Connect ไฟมีไฟตัดหมอกให้เดิมจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะคันนี้เป็นรถ5ประตูนะ คันนี้มีฝั่ง ดูเป็นปุ่มสตาร์ทเหมือนกันนะคะคันนี้ภายในเป็นเบาะผ้าเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยเหมือนกันนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าทั้ง4ด้านนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะรบกวนนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะตอนนี้นะคะ NK ของเรานะคะมีโปรโมชั่นนะคะ ขับฟรี6เดือนนะคะตอนนี้นะคะ กำลังฮิตมากเลยขับฟรี6เดือนเพราะว่า
เออ ผมถามเลยครับแล้วตอนออกเนี่ยมียาอะไหล่ไหมมีแม่แรงไหมมีใช่ไหมเพราะว่า
มีเครื่องมือครบค่ะ
ส่วนมากลูกค้าจะถามตลอดเลยว่าเอ้ยมียาอะไหล่ไหมมีแม่แรงมีเครื่องมือให้ลูกค้าไหม
มีค่ะมีค่ะ
อ่า มีไปทุกรุ่นเลยนะครับ
หลังการขายนะคะบริการเราก็ยังมีให้
อืม เนี่ยลูกค้า ลูกค้าอยากรู้เรื่องงานการขายด้วย
เดิมนะคะใช่ ลูกค้าท่านใดที่ออกรถไปแล้วไม่มั่นใจนะคะว่ารถจะมีปัญหาอะไรเรามีบริการหลังการขายให้ลูกค้าทุกคันนะคะ
มีอะไรบ้างครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องปะ
ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วย
เช็คแบตเตอรี่ไฟเลี้ยวอะไร
เช็คแบตเตอรี่เช็คให้หมดค่ะ เคลือบเงารถให้ใหม่ก็ทำให้
อ๋อมีทุกอย่างเลยเนาะ
ค่ะ ลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะมาทำเรื่องนะคะหรือว่าติดปัญหาอะไรนะคะทักเข้ามา inbox เข้ามาหาเราได้นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูรถกันต่อ
โอเคครับดูรถต่อเลยครับ
คันนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลเนาะภายในเป็นปุ่มสตาร์ทเหมือนกันนะคะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยเหมือนกันเป็นเกียร์ออโต้นะคะเครื่อง1,300เป็นตัว High Connect นะคะ ใครที่กำลังมองหารถขับดีประหยัดน้ำมันนะคะเข้ามาดูได้นะคะวันนี้เรามีไลฟ์ให้หลายคันเลยเป็นเบาะผ้า ดูภายในกันเลยค่ะ ข้างในกว้างขวางนะคะคันนี้เป็น5ประตูทุกของได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดข้างหลังฝาท้ายหน่อย เก็บของสัมภาระได้เบาะพับได้นะคะอันนี้เบาะพับ60-40นะคะพับได้เรียบเลยค่ะตอนนี้ก็ออกได้เนาะ นี่
ไปวางทิชชู่ได้
<laughs> ชิชู
ตรงนี้วางทิชชู่ได้
ใครสนใจนะคะเข้ามาดูได้นะคะตอนนี้รถปีใหม่ด้วยนะคะ
วางของเบาๆได้
มีเครื่องมือมาแหละครบเลย
อะไรเครื่องมือยางอะไรครบ ยางอะไรยังไม่เคยแตะถนนเลย
ใช่ เอ๊ะมันเล็กเนาะเดี๋ยวนี้เป็นรุ่นใหม่จะเป็นยาง เล็กๆ คันนี้นะเป็นรถเดิมๆนะคะ ราคาอยู่300,000กว่าบาทเท่านั้นนะคะผ่อนประมาณ 7,000 นะคะคันนี้ รถสีเดิมนะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจ รถคันไหนนะคะ inbox เข้ามาหาเราได้นะคะหรือว่าอยากจะปรึกษาเรื่องเอกสารอะไรยังไงนะคะทักเข้ามาได้นะคะในเพจของเราภายในนะคะดูหน้าห้องเครื่อง อันนี้รถเพิ่งมายังไม่ได้เก็บงานเราให้ดูสภาพเดิมๆก่อนนะคะรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะรับประกันนะคะของเราจะเน้นเรื่องคุณภาพเรื่องรถนะคะ มีใคร อยากสอบถามอะไร inbox เข้ามาได้นะคะหรือว่าทักเข้ามาตอนนี้ก็ได้ค่ะอยากสนใจอยากดูรถคันไหนสนใจรถคันไหนนะคะทักมาได้เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะพาไปดูนะ เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นตระกูล Mazda 3นะคะคันนี้เดี๋ยวให้น้องแก๊ป
แก๊ป
เปิดยังครับ
เปิดมายัง
เอาอันนี้ เอานี้ครับ
อ่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ตัวนี้เป็น Mazda 3 ปี 2011 นะครับ เป็นคุณปู่ของทั้งหมดเลย นะครับ แต่ว่าเป็นตัวแรงทีเดียว เพราะตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 นะครับ เป็นรถปี 2011 โฉมค่อนข้างจะ โอเค สวยเลยทีเดียวเชียวเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะมาในรูปแบบของรถเดิมๆนะครับ เป็นรถแม็กเดิมๆทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ออกจากศูนย์เลย เปิดได้ไหมเนี่ยอ๋อเปิดไม่ได้ เบาะเราพับได้ลึกนะครับ คันนี้เบาะค่อนข้างที่จะพับได้ลึก
ตัวนี้ข้างในกว้าง มาก
ข้างในกว้างมาก
คันนี้ราคาอยู่ประมาณ300,000ต้นๆนะคะลูกค้าจะผ่อนถูกนะคะคันนี้ประมาณ 6,000 ไปถึง 7,000 ต้นๆนะคะลูกค้า
ราคาอยู่ที่ 349,000 บาท
ตัวนี้ ใช่ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะมีซันรูฟด้วยนะคะ
มาพร้อมกับซันรูฟนะครับเท่ๆกันเลยทีเดียว
ซันรูฟยังใช้ได้ปกตินะคะ
เปิดให้ดูเลย
มีซันรูฟด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถหลังคาเปิดได้ด้วยนะคะ มีซันรูฟด้านบนนะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะของ Mazda 3
สุดรถเดิม
รถเดิมๆสีขาวนะคะ กับ Mazda 3 นะ เครื่องเท่าไหร่นะ
เครื่อง 2.0 ครับ
2,000 นะ
2,000 ค่ะ
เครื่อง 2,000 นะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ มีซันรูฟด้านบนนะคะ หลังคาเปิดได้
หลังคาเปิดได้
พาชมห้องเครื่องค่ะ
<laughs> ปิดหลังคายัง เดี๋ยวลองมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ
นะพาชมห้องเครื่องกันนิดนึง
แน่
กับ Mazda 3 เครื่อง 2000
เครื่องเดิมๆเลยนะครับไม่มีชนแน่นอนเรารับประกันนะครับผม
เรามีรับประกันเครื่องเกียร์1 ปีเต็มนะคะถ้าสนใจก็ลองเข้ามาดูกันก่อนได้นะคะหรือ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆนะคะปัญหาหัวใจก็สามารถสอบถามได้
หรือจะแวะเข้ามาชมรถดูรถเราก่อนเฉยๆก็ได้
<laughs> นะ ได้นะคะ
นะครับเราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาทุกคนทุกเคสนะครับผม
เดี๋ยวมาพบกับคันถัดไปเลยนะคะเป็นตัว Mazda 3 เช่นกันนะคะแต่เป็นตัวปี 2015 นะคะตัวนี้ออกสีน้ำตาลเข้ม
ใช่เป็นสีน้ำตาลค่ะ
นะคะเป็นสีน้ำตาลเข้มกับตัว Mazda 3 ปี 2015 โคตรสวยเลยคันนี้นะคะ สีก็เดิมๆยังไม่เคยผ่านการเก็บสีมาก่อนนะคะ
คันนี้รถเพิ่งมาพี่
อ๋อรถเพิ่งมาด้วยนะคะปี 2015 ขับดีราคา
รถสวยมากขับดีมากค่ะ
439,000 บาทนะคะผ่อนกันในราคา 8,000 กว่าบาทเท่านั้นสามารถทำเรื่องฟรีดาวได้นะคะที่สำคัญนะเป็นรถตัว 5 ประตูนะคะเป็นเดิมๆเครื่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะเป็นชุด แต่งสเกิร์ตรอบคันให้ไปเลยนะคะ
คันนี้เป็นชุดแต่งมาจากโรงงาน
ชุดแต่งท่อคู่ให้เลยนะคะกับสเกิร์ตและสเกิร์ตรอบคันนะคะ
ใช่
อ่ะมาพาชมด้านในด้านหลังกันหน่อย
อ๋อบอก
โคตรกว้าง
กัน
นะคะ อันนี้กว้างมากเลยนะคะนี่
แหม
ยางอะไหล่
ครบ
นะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะยังไม่แตะพื้นเช่นกันนะคะ
ไม่ได้ใช้เลย
แม่แรงเครื่องมือมีครบหมดนะคะคันไหนไม่มีเราก็จะ
บอกพับได้เหมือนกัน
เตรียมใส่ให้นะคะ เบาะพับได้ค่ะ
ใช่
ส่วนมากจะ เบาะพับได้ทั้งนั้นนะคะ
สีสวยนะเนี่ย
สีสวยนะคะสีออกน้ำตาลเข้มนะคะสเกิร์ตรอบคันกันเลยนะคะ กับ Mazda 3 ปี 2015 ผ่อนในราคา 8,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะราคาผ่อนไม่แรงนะคะผ่อนเบาๆดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ภายในเป็นสีครีมนะคะเป็นเบาะหนังนะลูกเล่นมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะมีครบเพราะว่า Mazda 3 นี่ Mazda 2 Mazda 3 จะเป็นอะไรที่หวือหวามากนะคะทั้ง
ใช่
Mazda 2 และ Mazda 3 นะคะส่วนคันนี้จะเป็น Mazda 3 นะคะก็หวือหวาเช่นกันและที่สำคัญเป็นปุ่มสตาร์ทนะ เป็นตัว E เครื่อง 2000 นะคะเป็นแฮชแบ็กนะคะปี 2015 รถกว้างขวางมากนั่งสบายนะคะ มาพร้อมแอร์แบ็กคู่มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยและปุ่มสตาร์ท นะ ใครชอบความกว้างขวางความแรงของรถในตัว Mazda 3 นะคะเข้ามาชมได้ที่ NK มหาชัยนะคะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะตัว Mazda นะเดี๋ยวเราพาชมห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ
อ่า
อ่ะ
ตอนนี้เป็นเครื่อง2,000 นะคะ
เครื่อง 2,000 ค่ะน็อตไม่มีขยับเช่นกันไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะคะพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีอย่างแน่นอนเราไม่รับซื้อนะคะ รถเดิมๆนะคะผ่านการใช้งานแบบว่าน้อยมากนะคะ
ดาวเท่าไหร่ลูกค้าถามว่าดาวเท่าไหร่
ฟรีดาวได้เลยนะคะกับตระกูลมาสด้านะคะ
ฟรีดาวค่ะ ก็จัดได้เต็มนะคะ
ได้เต็มแน่นอนนะคะกับตระกูลมาสด้านะคะ
ลอง
ใครมองหาอยู่ลองมานะคะ
ทัก inbox เข้ามาก็ได้ค่ะ
ผ่อนอยู่ราคา 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะกับมาสด้า 3 คันนี้นะ ใครชอบตามหามาสด้า 3 ประหยัดน้ำมันนะคะก็มาชมได้
เนี่ยอย่างนี้ไปแล้ว
ลูกค้าถามว่าอะไร
อ๋อผ่อนดาวเท่าไหร่
ผ่อนเท่าไหร่ผ่อนอยู่ 8,000 ผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะทำเรื่องฟรีดาวได้เลยนะคะคันนี้
แล้วตอนนี้ผมขอย้ำหน่อยครับโปรโมชั่นมันมีอะไรอีกไหมนะครับ
ก็มีขับฟรีครึ่งปี
เพราะว่าเดี๋ยวคนตอนแรกเขาไม่รู้ไงเพิ่งเข้ามาดูใหม่โปรโมชั่นจะมี3อย่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมมีอะไรบ้างครับมีส่วนลดใช่ไหมครับ
ค่ะ มีส่วนลดค่ะ
มีส่วนลด
แล้วก็มีแถมมอไซค์แล้วก็ขับฟรีครึ่งปีคือ
มีฟรี อ่า อ๋อ
ลูกค้าอยากได้โปรอะไรก็ตามใจฉันคิดมาได้เลยค่ะอยากได้โปรอะไร
อ๋อจำได้ใช่แต่จริงๆนะลูกค้ามีส่วนร่วมได้นะครับก็คือมีโปรอะไรที่
บอกได้ค่ะ มีส่วนร่วมในการคิดโปรได้
ใช่มีโปรอะไรดีๆคือแนะนำเรามาได้เลยว่าเราจะตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้นะครับในช่วงโควิดนะครับในการที่เราจะต้องขับรถไปไหนคนเดียวผมว่ามันคุ้มกว่าในการที่จะต้องมานั่งรถสองแถวรถร่วมหรือรถอะไรที่ไปร่วมกับคนอื่นเพราะว่าตอนนี้ข่าวก็ยอดผู้ติดเชื้อเริ่มเยอะแล้วครับอยากให้รักษาตัวกันด้วยครับด้วยการออกรถนี่ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งในการสร้างเครดิตของตัวเองด้วยนะครับ ครับผม
ใช่เพราะว่ามีรถเป็นของตัวเองยังดีกว่านะคะเพราะว่าเป็นการ save การเดินทางนะคะ
ใช่
ใช่
นะเราก็ได้ไม่ไปปนเปื้อนเชื้อกับใคร
ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าถ้าเราไปรถเมล์หรืออะไรเงี้ยมันก็จะเจอปนเปื้อนกับคนอื่นไปใช่ถ้ามีรถ่ส่วนตัวเราก็ติดของเราอยู่ในรถคนเดียวอ๋อไม่ใช่
<laughs> ใช กักตัวในรถเลยครับ
ไม่มาก็นะก็ไม่รถ
เดี๋ยว ก่อนออกรถเนี่ยเราก็มีการฆ่าเชื้อให้เหมือนกัน
ใช่เราจะมีการพ่นฆ่าเชื้อโควิดให้ลูกค้าก่อนที่ว่าจะปล่อยรถไป
ถูกต้องใช่ค่ะ
ต้องฆ่าเชื้อเซลล์ด้วยนะครับ
นะตามนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
โอเค
ก็
ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะอยากจะมาทำเรื่องนะคะหรือว่าไปที่ไหนแล้วนะคะลูกค้าติดปัญหาอะไรลองทัก inbox เข้ามาหาเราหรือว่าเข้ามาหาเราได้นะคะทั้งสองสาขาเต็นท์เรานะคะมี2สาขานะคะสาขาแรกนะคะอยู่ถนนเอกชัยนะคะสาขา2อยู่ถนนพระราม2ท่าจีนนะคะเข้ามาได้นะคะ
ไล่ตรง
วันนี้นะคะถ้าใครนะคะเพิ่งจะเข้ามาชมนะคะเดี๋ยวไปย้อนดูนะคะ รถตระกูล Mazda 2 นะคะ Skyactiv นะคะมี Mazda 2 กับ Mazda 3 นะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะอยากได้รถตระกูล Mazda 2 Mazda 3 ก็เข้ามานะคะ
เข้ามาชมได้สามารถย้อนดูไลฟ์ได้นะคะทั้งมาด้า2ทั้งมาด้า3นะคะตอนนี้นะคะเรายืนอยู่ที่สาขา1ถนนเอกชัยนะคะ
เข้ามาชมได้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สาขา2จะอยู่ที่
ถนนพระราม2ท่าจีนค่ะติด
นานิคมเลย
กับปั๊มน้ำมันปตท.ท่าจีนนะคะ
นะคะใคร ใครที่ดูรถอยู่กำลังมองหารถอยู่นะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมที่ในเพจ NK มหาชัยได้มีโปรโมชั่นให้เลือกมากมายนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
อาทิเช่นขับฟรีครึ่งปีนะคะ แล้วก็
แล้วก็แถมมอเตอร์ไซค์หรือว่าอยากจะได้โปรผ่อนถูก
ค่ะ ผ่อนถูกส่วนลดนะคะ
ก็
มีหมดนะคะ
ใช่
หรือก็ตามใจฉันคิดมาเลยว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะ เรายินดีจัดให้นะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้เราก็มีไลฟ์ไปด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 คันนะคะ
ใช่ห้าค่ะ
5 คันกับยี่ห้อ Mazda นั่นเองนะคะ
อ่า
ก็
รถของเราที่เต็นท์เนี่ยมีเยอะนะ
มีเยอะมาก
มีหลากหลายมากเลยค่ะลูกค้า
ใช่ ก็ ใครหารุ่นไหนก็เข้ามาดูได้มันมีเยอะมากนะคะมีทุกยี่ห้อเลยนะคะ
ใช่ มีเยอะมีเยอะค่ะ
อยากได้ยี่ห้อไหนที่ไม่มีในนี้นะคะ สามารถสั่งได้นะคะ inbox เข้ามาสอบถามได้ อาชีพอะไรที่คุณคิดว่าไปแล้วไม่ได้ ไปที่ไหนมาไม่ได้ ก็ inbox เข้ามาคุยกับพวกเราได้นะคะ มีข้อมูลคำแนะนำดีๆให้กับลูกค้าลูกเพจทุกๆท่านเลย
ติดแบ็คลิสต์ก็ได้นะ
นะคะ ติดแบ็คลิสต์ก็ได้แล้วค่ะตอนนี้
ติดแบ็คลิสต์ก็ได้นะคะ
นะคะ
ทำได้ค่ะ
ลูกค้า คือถ้าลูกค้าติดแบ็คลิสต์ตอนนี้สามารถทำเรื่องได้แล้ว
ใช่
นะคะ ก็บอกเรามาเลยว่าติดแบ็คลิสต์เรื่องนี้เรื่องนี้นะ เราจัดให้ได้ให้คุณไป
ใช่ค่ะ
ได้รถไปใช้งานอย่างแน่นอนอย่างล่าสุดก็ ออกรถใช้เงินเท่าไหร่
อ่ะออกรถ ออกรถ
ผ่านกับอุ่มเนาะ
ใช่ค่ะออกได้จริงๆลูกค้าไปออกที่อื่นไม่ได้แล้วเพราะว่าติดแบ็คลิสต์แต่มาออกที่อุ่มทำได้ถ้าสนใจนะคะ
ออกได้จริงๆ ใช่ ใช่ ใช้เงินเพียง
ใช้เงินเพียงไม่กี่หมื่นเองค่ะ
40,000
ใช่ใช่
เนาะใช่ป่ะที่ทราบมาก็คือใช้เงินเพียง 40,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์ นะคะ ก็วันนี้นะคะ NK มหาชัยขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กับพวกเราด้วยนะคะกับ
ใช่ขอบคุณนะคะขอบคุณคนดูนะคะแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามเพจเรามาตลอด
NK มหาชัย ค่ะ ค่ะขอบคุณลูกค้าลูกเพจทุกๆท่านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ยังเข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา
ใช่
นะคะ ยังไงก็ฝาก NK มหาชัยคุ้มครบจบที่เดียวไว้ด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้พวกเราขอลากันไปก่อนนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ